ครับ สวัสดีครับนักศึกษาเรามาต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์จะ ให้พวกเรานะครับ ทำการ แปลงหน่วยนะครับของ เอ่อ pressure นะครับหรือว่าความดันเนี่ยครับใช้ได้ทั้งทุกบรรทัดเลยนะครับ ความดันก็อาจจะเป็น atm เป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่าปาสคาลก็ได้นะครับ ดูเลข ชี้กำลังดีๆนะครับสำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับ เราลองมาดูเลยดีกว่านะครับ pressure conversion นะครับ เรามีโจทย์ทั้งหมด อยู่ A ถึง I นะครับ ก็ถ้าโจทย์ข้อนี้ก็คือถ้า ถ้าเราไม่มีคำสั่งอื่นนะครับ ตัว pressure ของเราเนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง atm นะครับ pressure ของเราเป็นหนึ่ง atm นะครับ เอานี้ลงก่อนนะครับ pressure atmospheric pressure จะเป็นหนึ่ง atm นะครับ เรามาดูแต่ละตัวเลยดีกว่านะสำหรับข้อ A นะครับ สองพันหกร้อย พี เอส ไอ เออมิลลิเมตรประหลอดนะครับ เท่ากับกี่ พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ พี เอส ไอ เนี่ย มันคือ pound นะครับ per square inch นะครับ pound per square inch inch กำลังสองนะครับ ก็ ดูจากตารางเปลี่ยนหน่วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องมีตารางเปลี่ยนหน่วยนะครับ ตารางเปลี่ยนหน่วยก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ จะเท่ากับ สิบสี่จุดหกเก้าหก pound force per square inch นะครับ หรือว่า พี เอส ไอ นะครับ ก็ลองแปลงนะครับ แล้วก็ กด ตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ กดเครื่องคิดเลขอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ กดเครื่องคิดเลข อ่านี่นะครับ สามารถดูได้นะครับ กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ได้ ห้าสิบจุดสอง นะครับ แต่ว่าข้อนี้ก็ ตอบ ห้าสิบจุดสาม นะครับ ปัดขึ้นนะครับ เป็น ห้าสิบจุดสาม พี เอส ไอ นะครับ ข้อที่หนึ่งตอบ ห้าสิบจุดสาม พี เอส ไอ นะครับ อ่ะ มาดูข้อต่อมาข้อ B นะครับทีนี้ ข้อ B ก็คืออะไร ข้อ B ก็คือ เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ความสูงของน้ำนะครับ ฟุตน้ำต่อกิโลปาสคาลนะครับ ข้อ B นะครับ ลองทำข้อ B ดูก่อน โอเค ข้อ B นะครับ สองร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตน้ำนะครับ เปลี่ยนฟุตน้ำให้กลายเป็นกิโลปาสคาลนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งเนาะก็กลับมาดูที่ตารางเปลี่ยนหน่วยนะครับ ตารางเปลี่ยนหน่วยของเราเอ่ออยู่ตรงไหนนะครับ น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ฟุตน้ำโอเค ฟุตน้ำอยู่ตรงนี้ ฟุตน้ำกับเอ่อเป็น สามสิบเก้า ฟุต สามสิบสามจุดสามสิบสามจุดเก้า ฟุตน้ำนะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้เนาะง่ายๆนะครับ เราเอาตัวฟุตน้ำไว้ข้างล่างนะครับ ฟุตน้ำไว้ข้างล่าง ตัวเลขก็ตามมาเลยนะครับ ก็คือ สามสิบสามจุดเก้า ใช่ไหมครับ สามสิบสามจุดเก้า ฟุตน้ำนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นกิโลปาสคาลนะครับ เปลี่ยนเป็นกิโลปาสคาลเราก็มาดูตัวตัวหน่วย conversion อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ กิโลปาสคาลก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามสองห้า สามสองห้านะครับ กิโลปาสคาลนะครับ ตัวไหนตัดกันเราก็ตัดนะครับ ตัวนี้ก็ตัดตัวนี้ อ่า โอเค มาอย่างนี้นะครับ ตัวไหนตัดกันก็ตัดกันไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดเครื่องคิดเลขนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นกิโลปาสคาลออกมาแล้วนะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับ กิโลปาสคาล โอเค กดดีๆนะครับ ข้อนี้ตอบ แปดร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์ นะครับ กดเครื่องคิดเลขดีๆ หรือจะค่อยๆกดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ C บ้าง ข้อ C นะครับ ก็แบบฝึกหัดก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ atm นะครับ atmospheric pressure นะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ atm atm นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ง่ายสุดตัวนี้ก็เอา atm ไว้ข้างล่างนะครับ เอา atm ไว้ข้างล่างนะครับ เอ่อ atm เปลี่ยนเป็นนิวตันต่อตารางเซนติเมตรนะครับ นิวตันต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ดูตารางเปลี่ยนหน่วยดีๆนะครับ แรกสุดเราอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ ตารางเมตรก่อนนะครับ หรือปาสคาลก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเท่ากับหนึ่งจุดนี่ครับ ดูเมาส์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามสองห้า นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ แต่ตอนเนี้ย นิวตันต่อตารางเมตรนะครับแต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือตารางเซนติเมตรถูกไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับเราต้องเปลี่ยนอีกนิดนึงว่าหนึ่งตารางเมตรนะครับอันนี้หนึ่งร้อยยกกำลังสองตารางเซนติเมตรนะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการตอนนี้อะไรตัดอะไรเราก็ตัดนะครับตัวนี้ atm ตัด atm ไปแล้วนะครับเมตรตรงนี้นะครับตัดกับเมตรตรงนี้นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่นิวตันต่อตารางเซนติเมตรนะครับนี่นะครับนิวตันต่อตารางเซนติเมตรตัวนี้นะครับขยับขยับไปได้ไหมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะขยับนี้ออกไปนะครับอันนี้ครับนิวตันต่อตารางเซนติเมตรนะครับตัวเลขนะครับ สามสิบจุดสี่ นะครับกดเครื่องคิดเลขดีๆนะครับตัวเลขพวกนี้นะครับกดดีๆนะครับได้ สามสิบจุดสี่ ตารางเซนติเมตรนะครับข้อ D dog บ้างเซนติเมตรประหลอดนะครับเปลี่ยนให้เป็นไดต่อไดต่อเมตรนะครับเซนติเมตรของประหลอดเปลี่ยนเป็นไดต่อเมตรนะครับข้อ D dog นะครับอ่ามาดูข้อ D dog ปากกาสีอื่นแล้วกันข้อ D dog นะครับข้อ D dog ก็คือสองร้อยแปดสิบเซนติเมตรประหลอดนะครับให้กลายเป็นไดต่อลูกบาศก์เมตรเอ้ยไดต่อตารางเมตรนะครับข้อ D dog อ่ะมาดูก่อนเราเปลี่ยนอะไรก่อนดีเปลี่ยนเซนติเมตรให้กลายเป็นมิลลิเมตรก่อนละกันนะครับเอ่อมิลลิเมตรเซนติเมตรก่อนนะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับหนึ่งเซนติเมตรมีสิบมิลลิเมตรนะครับโอเคนะครับก็ได้แล้วนะครับเมื่อกี้เป็นมิลลิเมตรประหลอดนะครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนมิลลิเมตรประหลอดนะครับเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับให้กลายเป็นไดต่ออ่ากลับมาดูตรงนี้นะครับไดต่อลูกบาศก์เอ้ยไดต่อตารางเซนติเมตรนะครับดูตรงไหนตรงนี้นะครับไดต่อตารางเซนติเมตรนะครับอ่าดูนะครับเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามสองห้า คูณสิบยกกำลังหกนะครับเขียนเลขดีๆนะครับได้ได้ต่อตารางได้ก็เป็นหน่วยของ force อันหนึ่งนะครับได้ต่อตารางเซนติเมตรนะครับอืมกลับมาดูนะครับ ปุ๊บนะครับเขียนดีๆนะเขียนให้ชัดๆนะครับแล้วก็ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือลูกบาศก์เมตรนะครับสิ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการคือลูกบาศก์เมตร อ่าโอเคก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ยกกำลังสองนะครับอันนี้หนึ่งเมตรนะครับ อย่าลืมถ้าหน่วยยกกำลังสองตัว ตัวมันเองก็ต้องยกกำลังสองด้วยนะครับตัวเลขนะครับก็ต้องยกกำลังสองด้วยอะไรตัดอะไรเราค่อยๆตัดนะครับตรงนี้ ก็จะเหลือหน่วยสุดท้ายเป็น ไดนะครับ ไดต่อ เอ่อเมตรกำลังสองนะครับ ตัวเลขถ้ากดดีๆนะครับได้ สามจุด เจ็ดสามสาม นะครับ คูณสิบยกกำลังสิบนะครับ อ่า ไม่ชัดเนาะอ่ะเอาใหม่นะครับ ลบออกลบออก สามจุดเจ็ดสามสาม นะครับคูณสิบยกกำลังสิบ ได้ ต่อลูกบาศก์เอ้ยต่อตารางเมตรนะครับ ตรงไหนตัดตรงไหนพวกเราลองเช็คดูนะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ตัดตัวนี้นะครับ เช็คดูดีๆนะครับก็ตัดได้นะครับอ่ะมาดูข้อ E บ้าง ข้อ E นะครับ เป็นวัคคัมนะครับวัคคัมก็คือจะต่ำกว่าความดันบรรยากาศนะครับ absolute ด้วยนะครับ แสดงว่าตัวนี้ยี่สิบเซนติเมตรมิลลิเมตรประหลอดเนี่ยก็คือต่ำกว่าศูนย์นะครับก็จะติดลบนะครับ absolute นะครับก็ absolute ก็ต้องเอาตัว เอ่อ ตัว ตัวนี้ไปลบนะครับข้อ E นะครับ E นะครับ P absolute นะครับเท่ากับ P atm นะครับบวกกับ P gauge นะครับ P gauge อันนี้ก็คือเป็นวัคคัมนะครับก็จะติดลบไปนะครับ สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือเท่าเท่ากับหนึ่ง atm นะครับ อันนี้ก็คือ vacuum ก็คือติดลบนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร ประหลอดนะครับ ยี่สิบเซนติเมตรประหลอด ตามที่โจทย์ให้มาเลยนะครับตัวนี้นะครับยี่สิบเซนติเมตรประหลอดนะครับ ก็เวลาเอามาบวกกันหน่วยก็ต้องเหมือนกันนะครับเป็น atm เหมือนกันก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรนะครับ นะแล้วก็ ตัวนี้เป็นมิลลิเมตรประหลอดแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตัดกับตรงนี้ เซนติเมตรตัดเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ คือหนึ่ง atm นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเอาสอง สองก้อนนี้มาลบกันนะ หนึ่ง atm ลบกับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด สามเจ็ด นะครับ atm สำหรับข้อ E นะครับ ข้อ E ที่มีโจทย์ลักษณะนี้นะครับ P ที่เป็น absolute แล้วก็ ยี่สิบ เซนติเมตรของ vacuum นะครับ อันนี้คือ vacuum มันติดลบนะครับ ติดลบไปนะครับ ก็ ก็ได้นะครับ อาจจะลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับ พวกเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ข้อ F เนี่ย พี เอส ไอ จี to มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ก็อย่าลืมตัว conversion factor อะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไป ยี่สิบห้า พี เอส ไอ จี พี เอส ไอ จี คือ pound per square inch gauge นะครับ โอเค เรามาต่อข้อ F นะครับ ข้อ F ของเรานะครับ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ จี นะครับ pound per square inch gauge to มิลลิเมตรประหลอดนะครับ อ่า ก็ ลองดูนะว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ pound per square inch พี เอส ไอ นะครับ กับมิลลิเมตรประหลอดนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆ เอาตัวนี้เขียนก็ได้นะ ข้อ F นะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า โอเค เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ยี่สิบห้า พี เอส ไอ จี นะครับ พี เอส ไอ จี ก็ pound per square inch gauge นะครับ อันนี้ เอาไว้ข้างล่างนะครับ พี เอส ไอ จี อันนี้เป็น สิบสี่ จุด จากตารางนะครับ จากตาราง หกเก้าหก นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด โอเค ตัวนี้ก็ ตัดกันนะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือกี่มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ข้อนี้ถ้าทำดีๆก็จะได้ หนึ่งสองเก้าสาม มิลลิเมตรประหลอดนะครับ โอเคนะครับทำไปช้าๆ แล้วก็พวกเราสามารถดูจาก ตารางเปลี่ยนหน่วยได้เลยนะครับอ่ามาดูข้อ F แล้วก็ข้อ G นะครับ ข้อ G ข้อ G ของเรานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ข้อ G เอ่อ F absolute absolute ก็ต้องบวกบวก atm เข้าไปด้วยนะครับ absolute ต้องบวก atm เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะบวกกันกันเข้าไปนะครับอ่ามาดูนะครับ บวกกันเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ จี เนาะแล้วก็บวกกับ สิบสี่จุด หกเก้าหก นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น pressure เอ่อ สมบูรณ์นะครับ คล้ายกันมากนะครับ ตัวนี้ก็จะหารด้วย หนึ่งสี่จุดหกเก้าหก นะครับ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้เป็น มิลลิเมตรประหลอดนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ เขียนดีๆนะครับ อย่าเขียนแบบอาจารย์นะครับ คำตอบตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำเสร็จก็จะกลายก็จะมากกว่านะครับ สองพันห้าสิบสาม มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อ G แล้วก็มาดูข้อ H บ้างนะครับ ดูโจทย์นะครับ ข้อ H ก็คือมิลลิเมตรประหลอด กับมิลลิเมตรเกจนะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ระบุอะไรนะครับ ไม่ได้ระบุอะไรก็แสดงว่าอันนี้เป็น สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์นะครับ เปลี่ยนเป็นเกจนะครับ เปลี่ยนเป็นเกจข้อ H นะครับ เปลี่ยนเป็นเกจข้อ H นะครับ ก็ต้องลบ สมบูรณ์ก็ต้องลบตัวนี้ออกนะครับ ก็คือได้ สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ลบความดันบรรยากาศก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบเลขนะครับ ก็ไล่ ติดลบนะครับ ติดลบ สี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แต่ตัวนี้ต้องเป็นเกจนะครับ วงเล็บเกจไว้ด้วยนะครับ G A U G E นะครับ ก็ต้องลบความดัน บรรยากาศออกไปนะครับ มา มาดูข้อ I ข้อสุดท้ายบ้าง อาจจะยากที่สุดนะข้อ I มาดูนะครับ มาดูโจทย์ก่อนนะครับ พี เอส ไอ สอง เซนติเมตรของ คาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ สูตรโมเลกุลก็คือ ซี ซี แอล สี่ นะครับ อันนี้คือคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ ลองมาดูในตารางของเราสิว่ามีไหมนะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์คาร์บอนเตตราคลอไรด์ มีไหม อืม ก็ไม่เห็นนะ อ่ะ มาดูก่อนนะครับทีนี้ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ข้อ I ใช่ไหม เอ่อ จากสมการ ข้างต้นเนาะจากสมการที่เราเรียนมานะครับ จากสมการที่เราเรียนมาแล้วก็ จาก ตารางนะครับจากสมการที่เราเรียนมาแล้วก็จากตารางนะครับ มาดูข้อ I นะครับมาดูข้อ I ตัวนี้นะครับ P นะครับเท่ากับ rho G H อันนี้ก็คือ จากที่เราเรียนมานะครับความดันเท่ากับ ความหนาแน่นคูณความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็เป็นศูนย์เป็นความสูงของเขานะครับทีนี้ความสูงของเขาก็ย้ายข้างสมการนะครับเป็น P หารด้วย rho G นะครับ ประมาณนี้นะครับ P ก็คือ ที่โจทย์ให้มาเนาะที่โจทย์ให้มา P ก็คือ สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ คือ pound force per square inch นะครับ pound force per square inch นะครับก็คือตัวนี้ สามสิบห้า นะครับ pound force แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น inch ยกกำลังสองนะครับอันนี้คือที่โจทย์ให้มาเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ จากตารางการเปลี่ยนหน่วยนะครับจากตารางการเปลี่ยนหน่วยตัวนี้ เราขยับนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางนิ้วนะครับเท่ากับ หนึ่งตารางฟุตนะครับ อ่าก็ดูนี่นะครับหนึ่งฟุตมีสิบสองนิ้วเนาะสิบสองคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้อีกนิดนึงนะครับเป็น ฟุต ลูกบาศก์ฟุตนะครับ ตัวนี้จากตาราง จากตารางแล้วก็ที่เราไปหามานะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุด ห้าเก้าห้า นะครับ คูณอันนี้ก็คือ specific gravity ของคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ หรือว่าความถ่วงจำเพาะของคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ อันนี้เป็นความหนาแน่น นะครับ ที่เราหามานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนอีกนะครับเปลี่ยนอีกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกนะครับ เปลี่ยนอะไรอีก อันนี้เปลี่ยน โอเคนะครับ อันนี้เป็นค่า G ของในหน่วยนี้นะครับ สามสิบสองจุดหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ อันนี้เป็นค่า G นะครับ แล้วก็ คูณกับตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งเปลี่ยนหน่วยอีกนิดนึงกิโลปาสคาลนะครับ เป็น สิบยกกำลังสาม นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ อืม นะครับ นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ โล G นะครับ โลก็คือตัวนี้นะครับ โลก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นค่า G นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนหน่วยอีกนิดนิดนึงนะครับ เปลี่ยนหน่วยอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำให้มันสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ตัดออกมาแล้วเนี่ย จะได้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์เป็นเซนติเมตรนะครับ ตอบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นเซนติเมตรได้ยังไงนะครับ ก็ลองเทียบดูนะครับ เอ่อ ยังไม่เสร็จทีเดียวเนาะ ก็ตัวนี้ก็ ตรงนี้จะเหลือเป็น ถ้าไล่ดูจะเหลือ เหลือฟุตนะครับ ฟุตตรงนี้ที่มันเหลือนะครับ ฟุตตรงนี้ที่เหลือนะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะ ถ้าไล่ดูนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ มีค่าเท่ากับ สามจุดสองแปดศูนย์แปด ฟุตนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหน่วยเพิ่มนะครับ พวกเราลองดูนะ ถ้าทำความเข้าใจแล้วก็แทนค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าไม่ทันพวกเราลองคลิกดูหลายๆรอบนะครับ อาจารย์อยากจะให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยนแล้วก็คุ้นเคยกับ การใช้หน่วยของความดันนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยใช้ conversion factor ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ และอย่างข้อสุดท้ายเนี่ยอาจจะยืดยาวนิดหน่อย แล้วก็ ใช้ ตารางเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางในหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าคาร์บอนเตตราคลอไรด์เนี่ยมีความถ่วงจำเพาะประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็คูณกับความหนาแน่นของเขานะครับ ก็เป็นค่าโล ค่า G ก็คือตัวนี้เป็นค่า G ในหน่วยเอ่อ เอ่อฟุตอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรอาจารย์ก็ยินดีที่จะตอบนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์คิดว่าเพียงพอกับเวลาแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ